สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Animal City ก๊อกก๊อกทางช่อง HTV Channel นะคะ เจอกันอีกแล้วกับส้มปรียนันท์กิตยาสวัสดิ์ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนั่นเองนะคะ อยู่ไม่ไกล คือจริงๆ แล้วอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ อยู่แถวพุทธมณฑลคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยส้มจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสัตว์หนึ่งชนิดค่ะ ที่เป็นสัตว์ประเภทหนู เป็นสัตว์ฟันแทะ นั่นคือชินชิล่านั่นเอง หลายคนไม่รู้จักส้มมั่นใจหรือหลายคนรู้จักแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วนะคะ สัตว์ตัวนี้หรือว่าชินชิล่าเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่เป็นอย่างไร มันน่ารักขนาดไหน แล้วก็มันต้องเลี้ยงดูอย่างไรกันบ้าง ใครที่ชอบสัตว์ประเภทนี้หรือว่าสัตว์แบบฟันแทะหรือว่าพวกหนูแบบนี้ต้องชอบแน่ๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันกับที่นี่เลยค่ะ Fairychin ไปกันเลย ช่วง Hello Animal
First things first, I'm the realest. Realest. Drop this.
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะส้มก็อยู่ข้างในของฟาร์ม Fairychin แล้วค่ะ เดี๋ยวเราสวัสดีพี่เชอรี่กันก่อนเป็นเจ้าของฟาร์มนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
This. Huh? Drop it low and pick it up just like this. Yeah. Cup of Ace, cup of Goose, cup of Chris.
โอ้โหเจ้าของฟาร์มสวยมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย พี่เชอรี่ค่ะถามนิดนึง คือคำว่าอ่าชินเชล่าใช่ไหมคือไม่รู้จักเลย
ใช่
คือสายพันธุ์อะไร คือตัวอะไรคะ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยอะ
คืออย่างชินชิล่าเนี่ยถ้าเราพูดภาษาไทยง่ายๆเข้าใจง่ายๆเขาก็คือหนู
คือหนู
ใช่เป็นสัตว์ในตระกูลหนูเพียงแต่ว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะแปลกประหลาดหน่อยนึงแล้วก็คนไทยจะไม่ไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
จะได้ยินคำถามเยอะมากว่าเขาเป็นสัตว์ผสมระหว่างกระต่ายหนูแล้วก็กระรอกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยชินชิล่าเป็นสัตว์ที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละแล้วก็เป็นสัตว์ที่เขาหน้าตาแบบนี้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
คือแสดงว่ามีมานานแล้วถูกไหมแต่คนไทยไม่รู้จักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีนานแล้ว ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่แบบนี้นี่คือหน้าตาของชินเชล่าใช่ไหมคะต้องเรียกว่าอะไรชินชิล่า
ชินชิล่าใช่ค่ะ ชินชิล่า
ซอโซ่ใช่ไหมอ่าชอช้างชินชิล่าอ๋อ
ชอช้างค่ะ ชอช้างใช่ค่ะ
คือเป็นสัตว์ตระกูลหนูว่าอย่างนั้นเถอะเป็นสัตว์ที่มาจากประเทศอะไรคะ
ใช่ค่ะ ถ้าถิ่นกำเนิดจริงๆตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาเลยเนี่ยจะอยู่บนเทือกเขาแอนดีส
ค่ะเอา อ่าฮะ
อ่าแถบประเทศบราซิลชิลีอาร์เจนตินา
ค่ะ
แต่คืออย่างตอนนี้ค่ะอย่างชินชิล่าตามธรรมชาติเนี่ยหาไม่ได้ละส่วนใหญ่ถ้าเกิดชินชิล่าตอนนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในโซนยุโรปหรืออเมริกามากกว่าจะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นฟาร์มเลี้ยงชินชิล่าเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงเลยตามปกติ
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ คือเป็นสัตว์ตระกูลหนูหนูพวกนี้เป็นหนูเมืองหนาวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นหนูไฮโซเนาะหนูต้องตากแอร์ถูกไหมอยู่ summer อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างบ้านเราอะค่ะจริงๆมีการเลี้ยงกันมาเป็นสิบปีละ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็สามารถปรับสภาพให้อยู่ในอากาศถ่ายเทสะดวกไม่ร้อนอบอ้าวไม่ถึงขนาดว่าต้องอยู่แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าฮะ อ๋อ อ่าอ่า
คืออย่างที่ฟาร์มอะค่ะจะเลี้ยงแอร์สลับพัดลม
ค่ะ แอร์สลับกับพัดลมใช่ไหมคะ
ใช่คือตอนกลางวันเนี่ยเราจะเปิดพัดลมเพราะว่าชินชิล่าเป็นสัตว์กลางคืนกลางวันเขาจะหลับ
อืมอืม อืม อ๋อกลางวันเป็นสัตว์หลับใช่ไหมอ่า
ใช่กลางวันเขาก็จะหลับไม่ค่อยไม่ค่อย
ค่ะ
active เท่าไหร่แล้วก็จะเปิดแอร์เนี่ยตอนกลางคืนเพื่อที่ตอนกลางคืนเวลาเขากระโดดวิ่งเล่นเขาก็จะสบายตัวมากขึ้น
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เอาไปเลี้ยงทั่วไปส่วนใหญ่พัดลมอย่างเดียวเขาก็อยู่ได้
อ๋อ
อย่างที่ฟาร์มที่จำเป็นต้องเปิดแอร์เพราะว่ามีหลายกรงถ้าจะสังเกตกรงด้านหลังก็คือจะมีหลายกรง
ค่ะ อุ๊ยเยอะมากเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่า ใช่ถ้าเกิดว่าเราเปิดพัดลมเราต้องมีพัดลมประมาณขั้นต่ำในห้องเนี้ยสิบห้าถึงยี่สิบตัว
ค่ะ โอ้นั่นเปิดแอร์คุ้มกว่า
นั่นหมายความว่าเราเปิดแอร์คุ้มกว่าทั้งเรื่องพื้นที่เรื่องการจำกัดความเย็นเรื่องค่าไฟเรื่องหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างคุ้มกว่าใช่
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะพูดอืมพูดถึง Fairychin ดีกว่าที่นี่มีชินชิล่าทั้งหมดกี่ตัวคะ
อูไม่เคยนับเลยอะเพราะว่า
ประมาณเอาประมาณประมาณ
ถ้าของตัวเองส่วนใหญ่ก็คือเกือบร้อยตัว
เกือบร้อยตัวพูดถึงของตัวเองพี่เชอรี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเป็นมายังไงทำไมมาเลี้ยงสัตว์ตระกูลหนูชินชิล่าแล้วตัวนี้นิ่งมากเลยคือนี่คือหลับหรือยังไงคะ
ชินชิล่า ไม่ได้หลับไม่ได้หลับนะ
ไม่หลับใช่ปะหนูนอนกลางวันเห็นบอกหนูนอนกลางวัน
<laughs> ไม่ได้หลับแต่กลางวันจะโซนน้อยกว่าหน่อยก็คือเริ่มจากจริงๆเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเริ่มเลี้ยงจากแฮมสเตอร์
อ่าฮะ
อ่าเราก็เลี้ยงแฮมสเตอร์เลี้ยงตั้งแต่แฮมสเตอร์สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวจนต้องแบ่งเป็นข้อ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 เพราะแฮมสเตอร์ออกลูกเร็วมาก
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ใช่จนแบบเราก็จะมีร้านประจำเมื่อก่อนอยู่สวนลุมไนท์บาซ่า
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็คือจะไปซื้ออาหารปกติเราก็สนิทกับพี่เจ้าของร้านพี่เขาก็แบบเอ้ยเนี่ยมีชินชิล่าเข้ามาใหม่นะนู่นนี่ใช่เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วใช่ค่ะก็เริ่มถามข้อมูลเขาแต่ตอนนั้นก็ติดหลายอย่างติดตั้งแต่เขาบอกว่าเอ้ยต้องอยู่แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ ฮะ อ่าอ่า อืมฮึอืมฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอ้โห
เนี่ยเป็นสัตว์ที่เปราะมาก
โอ้โห
เป็นสัตว์เมืองหนาวกินยากตายง่าย
ค่ะ เดี๋ยวนะมันกินอะไรนะคะ
กินหญ้าแห้งกับอาหารเม็ด
กินหญ้าแห้งกับอาหารเม็ดอ๋อ
ใช่แต่คือณ nature ของคนไทยพอหนูปุ๊บคือกินได้ทุกอย่างในโลกใบนี้พอมาเจอแบบนี้ปุ๊บ
อืมอืม
feel มันก็จะแบบต่างกันหน่อยนึง
อืม
พอเสร็จพอพี่เขาบอกแบบนั้นปุ๊บเราก็เริ่มแบบโหข้อจำกัดเยอะมากแต่คือเรารักไปแล้วก็เลยเริ่มศึกษาข้อมูล
ค่ะ เนาะ ค่ะ ค่ะ
เราหาข้อมูลจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคละ
อื
คือหาข้อมูลจากพี่ๆที่เขาเลี้ยงมาอยู่แล้วแล้วดูว่าเขาเลี้ยงยังไงแล้วก็เริ่มมาปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับบ้านเราว่าอ๋อโอเค
ม ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยไม่จำเป็นต้องอยู่แอร์ก็ได้นะอยู่พัดลมก็เพียงพอ
ค่ะ โอ
อ่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นเขาไม่ได้เปราะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสัตว์ที่แบบเออค่อนข้างสะอาดอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
้ อืม ค่ะ
ตัดสินใจซื้อตัวแรกมาเลี้ยง
I'm gonna say the word and own you. You'll be.
อ่ะพูดถึงเมื่อกี้ต่อที่บอกว่าอ่ะเริ่มจากการเลี้ยงตัวแรกถูกไหมคะทีนี้อ่ะสี่ห้าเดือนก็ไปซื้อตัวอื่นมาเลี้ยงต่อ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมคะแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อย
ก็จริงๆมันก็มีอุปสรรคนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าถ้าซื้อตัวที่สองเนี่ยคือพอเราหาข้อมูลในเน็ตจริงๆเราจะพอรู้ว่าที่ไหนที่ไม่โอเคในการซื้ออยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่แค่ชินชิล่าสัตว์ทุกประเภทเหมือนกันหมด
ๆอืม อ๋อ ค่ะ
มันจะมีแบบเฮ้ยไม่ควรซื้อกับคนนี้ไม่ควรซื้อกับคนนั้นแต่เหมือนตอนนั้นเนี่ยใจเราอยากได้มากเราก็ซื้อเราก็ไปซื้อเลยไปถึงที่ที่ที่ของเขาเพื่อไปซื้อมาซื้อมาปุ๊บอยู่ได้วันเดียวตาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ เหรอทำไมอะคะทำไมอะ
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นโรค
อ๋อเป็นโรค
มาตั้งแต่ที่นั่นแล้ว ใช่ท้องเสียแบบถ่ายท้องแบบกระจายแบบมากๆอะไรเงี้ยอืมเราก็จิตตกจิตตกว่า
อ๋อ อืม เออเหมือนอารมณ์แบบเรารักอย่างเงี้ยเนาะ
หลายอย่างใช่เราเฮ้ยเราเลือกคู่ให้ลูกเรานะเราซื้อเลือดหมอแล้วเหมือนแบบเราก็หมายมั่นปั้นมือฉันจะเป็นแม่สามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบอ่าพอเสียปุ๊บเราก็จิตตกกับลูกตัวแรกเรา
อืม อืม อ่าอ่าอ่า อ่า <laughs> อืมอืม
อยู่ด้วยกันประมาณคืนนึงลูกเราจะติดเชื้อไหม
อ๋ออีกตัวใช่ไหมคะ
ใช่จะท้องเสียไหมจะอะไรยังไงไหมก็ ดูอยู่เงี้ยค่ะอีกสองเดือนก็คือพักอีกพักอีกสองเดือนจนแบบ
อ่าฮะ
ทำใจได้เริ่มรู้สึกว่าเออโอเคก็อาหาคู่ใหม่
อ่า อ่า
อ่าพอหาคู่ใหม่เสร็จปุ๊บก็โอเคละเราเราจะศึกษาให้มันดีกว่านี้เราจะเลือกเลือกที่ที่ดีกว่านี้ใช่เราจะเลือกที่ที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็ไปซื้อมาจากของเพื่อนที่เขาเลี้ยงอยู่แล้วแล้วเขามีลูกพอดี
ค่ะ เลือกฟาร์มที่ดีกว่านี้ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่าก็ซื้อมาพอซื้อมาตอนนั้นก็ให้อยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็มีลูก
ค่ะ ก็มีลูกมา
ใช่พอมีลูกคือลูกชินชิล่าเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาออกมาเขาจะไม่ตัวแดงๆเพราะฉะนั้นคือเขาจะน่ารักตั้งแต่เกิดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็ทำให้เราไม่อยากขายลูกอ่าไม่อยากขายลูกยังไม่เป็นไรเห็นตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่เกิดเราทำใจขายไม่ได้ก็ออกมาสองตัวก็เลี้ยง
อ่า ค่ะ อ่าฮะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอือหือ
พอเลี้ยงสองชายก็หาซื้อแฟน ให้ลูกของลูกเราอีกใช่ก็ตอนนั้นค่ะก็เลยเริ่มยาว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 
มาให้อีก อ๋อยาวจนถึงตอนนี้จนเป็นธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นธุรกิจละ
คือเอาง่ายๆคุณผู้ชมนิดนึงอย่างอะชินชิล่าเนี่ยไม่มีใครรู้จักถูกไหมคะแล้วเปิดเป็นฟาร์มเป็นในกระแสตอบรับหรือว่าคนที่เอาเป็นคนไทยเนี่ยไม่รู้จักอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอเปิดฟาร์มปุ๊บคนให้ความสนใจยังไงกระแสตอบรับดีไหมแล้วมันกลายเป็นธุรกิจจนจนเหมือนกับว่าที่เราเลี้ยงมาเรื่อยๆถูกไหมกระแสตอบรับดีไหมคะ
ต้องบอกว่าดีเกินคาดมากอ่ะ
จริงเหรอ
จริงมากแบบ
ยังไงยังไงเพราะว่า
มากจนถึงขนาด จนถึงขนาดถ้ารู้อย่างนี้ฉันทำตั้งนานแหละ
ตัวเท่าไหร่คะนิดนึง
เริ่มต้นเจ็ดพัน
เจ็ดพันแพงมากคือเจ็ดพันอะซื้อโกลเด้นได้ตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่
เริ่มต้นเจ็ดพันถูกไหมคะเอาอย่างตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
ค่ะ คือถ้าตัวเนี้ยถ้าสีเนี้ยคือเจ็ดพัน
สีนี้ถ้าเป็นอันนี้สีอะไรเอ่ย
อันนี้คือสี standard
สี standard เจ็ดพัน
ใช่ ถ้าสีนี้คือเจ็ดพันแต่บังเอิญตัวเนี้ยเป็นเกรดโชว์เป็นเกรดประกวดใช่คือ
ค่ะ เป็นเกรดโชว์อ๋ออยากจับอ่ะจับได้ไหมอ่ะ
จับได้จับได้
ต้องจับยังไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
คือวิธีอุ้มจริงๆที่ถูกวิธีนะ
อ่ะ ค่ะ
ดูแบบซาดิสซาดิสก็คือจับหางแบบนี้
จับหางอยากซาดิสจังเลยอ่ะนี่
ใช่นี่คือวิธีการอุ้มที่ถูกวิธี
อ๋ออันนี้อุ้มถูกวิธี
แต่พอเราเลี้ยงไปเสร็จปุ๊บอ่าใช่เราจะอุ้มแบบนี้
ค่ะ แบบนี้ อ๋อเอาถีบด้วย
แล้วก็ให้ขาหลังเขา ให้ขาหลังเขายืนอยู่บนมือ
อยู่บนมือเราอ๋อ
ใช่พอขาหลังเขายืนมีที่ยืนเนี่ยเขาจะไม่ดิ้นเจ็ดพัน
ค่ะ และเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราพักกันก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักชินชิล่าแบบจริง ๆ ว่ามีสายพันธุ์อะไรราคาแบบแต่ละตัวเท่าไหร่ วิธีการเลี้ยงดูการเลี้ยงแล้วก็มีลูกตัวเล็ก ๆ ด้วยนะ มาให้ดูกันด้วยใครอยากรู้จักชินชิล่ามากขึ้นนะคะ
ค่ะใช่
ต้องติดตามเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนกับรายการ Animal City ก๊อกก๊อกทางช่อง HTV Channel ค่ะ
Я устала от дверей и замков на пути.